สวัสดีครับ มื้อนี้มา เฮ็ดไก่ เฮ็ดหยังครับเฮ็ดหยัง ลาบ
ลาบ
ลาบกับต้ม
ลาบกับต้ม
ครับ เดี๋ยวไปกินอยู่ทุ่งเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปกิน ลาบไก่อยู่ทุ่งนา ได้บรรยากาศแบบ เสียงแมงสอด <laughs> เสียงแมงไม้แบบเต็มเต็มทุ่งเลยแล้วกัน บรรยากาศเย็นๆบ่หนาวเท่าไหร่นะครับ เย็นๆแบบเหงื่อแตกอะอาบน้ำแล้วก็เหงื่อแตกเลย ว่าสิมาหนาวก็ไม่ได้หนาวเลยนะมาฮ้อน เอาสิ หั่นวันนี้แล้วก็ไปรวนแล้วก็ไปลาบ ไปลาบอยู่ทุ่งนานะครับเดี๋ยวมาติดตามกันว่ามันสิเป็นจังไดนะครับบ่ทันซ้ำเมื่อกี้นี่ฮะ แล้วก่อน <laughs> มีอย่างแน่นี่ฮะใส่เซฟเซฟมีอย่างแน่เซฟ
พริกข้าวคั่วหัวหอม แค่นั้นแหละ
เอาไล่เลยไล่เลย
บักกอกบักกอก
เซฟไล่ละเอาโอเคครับทุกคน
เฮ็ดบอกบ่ได้มันบ่
อืม เดี๋ยวเราจะมาทอด อันนี้ใบ ใบเตะ อ่าใบบังหมีครับ
ใบบักมี่
ครับไอ ใบมะกรูดนะครับทุกคนกินกับ
เออใบมะกรูดแล้วก็พริก พริกแห้ง
อืมกับพริกแห้งกินกับ
อืม
นี่ครับนี่ ทอดบักพริกแห้ง บักพริกแห้งนี่กับเพื่อนอันนี้อะไรวะ
เออบักพริกแห้ง วันนี้ก็เจ้าที่เอาใบบักกันตามใบมี่ตาม ใบมี่แล้วก็ใบมะกรูด
อืม
มีรถดีบ่อยู่นี่
กระทะกับสู้ชีวิตขนาด
อืม
เอารถดี
นอนนาคนนอนนา
มันต้องเอารถดีมาโรยนะ
คนนอนนะ อืม อันนี้ทอดไอ
ใบบักมี่
ใบหมากมีนะครับ เออ เคลือบเงามากเลยเดี๋ยวนี้
ว่า
อือหือ อันนี้ใบมะกรูดนี่คือนั่นแหละกลิ่นฮอกขนาดนี้นี่
เพื่อนร่วมกันว่าในเฟซมัน
อือหือ ทุกคน มากินข้าวอยู่นาครับมื้อนี้ บรรยากาศได้เลย
เขาลาบเป็ดได้นี่
นี่
ลาบเป็ด
บ่ได้โฆษณาครับ
อย่าบ้านๆมันมา
อ่า
อ่ะลงลง
เออเลย
นี่ อ่าทุกคน
กรอบบ่ไป
เออต้มนั่นก่อนกินไปก่อนก่อน
นี่ อืมหอมหอมเอาอีกบ่นี่
กรอบบ่
ไปอีก
กัดมึงดู
ชิม
ก็ได้
กรอบบ่
ลองชิม
ซ่อนซ่อนซ่อนวางอยู่เท่านั้น
กรอบบ่
เอาอีกก่อน
ผงปาปริ
ซ่อนวาง
ใส่เพิ่ม
ก้า
อยู่เท่านั้น
ใส่เพิ่ม
อันนี้เขากำลังทำกับข้าว เสียบ
หาหมอเดี๋ยวนี้เสียหาหมอไว้
เห็นอยู่บ่
เห็นแล้ว
ที่บอยเนี่ยก็มี
ว่าสิต้มทุกตอนก่อนนะสิขวด
อืมทุกคน
เบิ่งแล้วมันมา
อ่ะโอ้โหกระเด็นไปหมดอะ
ปิดปิดเร็วหลายมันมา
รสดีเบิร์ดนะครับรสดีหมดนะครับทุกคน
ตอมหลอดไฟคือยัง
มาทางนี้อ่ะเป็นลาวผมกระตกลาวนะครับเจ้า
คือยังแมงเม่า
ซิมมาก่อน
ใส่บ่พอชั่วโมงเนาะ
อืม ปลาฮัดค่าขนาด
แต่ผมก็ได้
ข้าวบงเพชร
อิหยัง
กรอบดีวะ
น่ากินเหรอ
ชิมชิม
น่าชิม เออผ่านครับ แต่เพชรเพชรขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเพชรเพชรขนาด
ต้องขัวต้องขัวจีซ้อนใส่นี่ให้ดีคักบัดนี้
อาร์ตเพชรเนี่ย
เออแม่นแล้วว่าถอดจีซ้อนเนาะ
เมนูของมือ
เขาจะเอาใส่นี่
เที่ยงคืนหมดแล้วถ่ายคลิป
โอ้
นี่ครับกินข้าวแรงนำกัน
เดี๋ยวเปิดก่อนใส่ตะกล้องไว้
กินข้าวแรงนำกันไอ้ตังนะครับไอ้ตังกินข้าวกับอะไรครับวันนี้ไอ้ตัง ฮะมีอย่างเนี้ย ลาบไก่ ต้มไก่ แกงหน่อไม้
อยู่เงี้ยอยู่ไหนสักมาเด้อมาเด้อ
นะครับ แล้วก็ถั่วไอ้ตังไปเก็บมา
เอากินทั้งเดียวเลย
ไอ้ตัง
ตายแล้วโทรหาเจ้าเลย
ไอ้ตังกินถั่วไอ้ตังเก็บมากินดูสิครับ
กินดูสิ
อร่อยไหมครับ
โอ้ย
กินเลยกัดเร็ว อือหืออร่อยไหมครับ
จะว่าเดี๋ยวเนี่ยไอ้ซักบอกว่าไอ้เป้าโทรหาเลยไม่ได้ไม่ได้
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับถึงที่นี้ไปแล้วสวัสดีครับ
โอ
บ๊าย้บายตังบ๊ายบายก่อน
ย
ตังบ๊ายบายก่อนไอ้ตังบ๊ายบายก่อน
ไอ้เดี๋ยวกินได้เว้นหมดละ
บาย